ครับผมหลังจากที่เราเปิด ฝาสูบมาก็จะเห็นร่องรอยครับผม รอยลูกสูบเบรกครับ เป็นร่องเป็นรอยเลยครับผมสองลูก ครับ เต็มเต็มครับผม รอยลูกสูบเบรก ลูกที่สี่ไม่เป็นอะไรครับ จะเป็นลูกที่ สองกับลูกที่สามครับผม ทำให้ลูกสูบฝั่งนี้ละลายครับ เรียบร้อย ฝาสูบ หวังว่าจะไม่เป็นอะไรนะ เรียบร้อยโรงเรียนจีน